สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้มีโอกาสได้พาพี่น้องออกมานาจ้า ออกมาท่ง มาสวนเนาะค่ะ ตอนนี้มันกลายเป็นสวนแล้ว แต่ก่อนนี่เป็นนา เฮ็ดข้าวนาปี ปีละเทื่อ กะตอนนี้กะเปลี่ยนมาเป็นสวนไร่นาสวนผสมค่ะ เฮากะจากนาข้าว เฮากะมาเฮ็ด ปลูกอันนี้เลี้ยงปลาจ้ะ อันนี้เป็นหนองปลา หนองปลา เฮาก็มาแบ่งเป็นหนองปลาสี่หนองนะจ๊ะ อยู่ในพื้นที่ 5 ไร่จ้ะ หนองปลาสี่หนอง ก็ปลูกเบิดทุกอย่างนะจ๊ะ อันใดคิดพ้อก็เก็บมาปลูกจ้ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก เขือ อันนี้เห็นบ่ เฮาก็ขุดปลูกกล้วยน้ำว้าตามคูหนองสาจ้ะ ปลูกกล้วยน้ำว้าตามคันแดน ตามคูหนองสาจ้ะ แล้วเฮาก็สิมาแบ่งเป็นปลูกผักกันจอง ปลูกผักกันจองสองไฮ่จ้ะ สองแปลงก็ใหญ่เติบอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวนผักกันจองบัดทีนี้ ลงมาก็สิมาเห็นสวนผักกันจองจ้ะ เฮาก็สิดัดแปลงมาเป็นผักกันจอง อันบ้านพี่น้องเอิ้นหยังน้อ แต่ว่าทางอีสานอยู่บ้านเอิ้นผักกันจอง จ้ะ ผักกันจองตามสายฮั้วนะ เฮาปลูกกล้วยน้ำว้าเลยจ้ะ ตามสายแดน ตามสายฮั้วคันแดนปลูกกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าก็บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ได้ขายทั้งใบพุ้นน่ะ จ้ะ งามงาม จ้ะ เอาพี่น้องเบิ่งจั่งใดกะเบิ่งภาพไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องใหม่แหน่เด้อค่ะ เฮาก็สิหัดลงจ้ะ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งภาพไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งภาพไปเรื่อยๆ จ้า